โอเค ก็กล่าวสวัสดีนะครับผม วันนี้ก็จะมาสอนทำ OBS ให้สตรีมได้หลายช่องทางนะครับผม ขั้นแรกเนี่ย OBS ก็ไม่ต้องมาสอนติดตั้งนะฮะ น่าจะเป็นกันทุกคนแล้วล่ะ โอเค คือพื้นฐานมันจะมาอย่างนี้ ไม่มีอะไรเลย คือโล่งๆเลยได้แค่ทางเดียวนะครับ ได้แค่ทางเดียว เลือกสตรีมเอานะฮะ ปรับแต่งเนี่ย <coughs> ผมไม่ขอแนะนำแล้วกันนะฮะ อาจจะเป็นที่บางคน อาจจะเป็นบางคนนะฮะ ว่าจะเลือกยังไงเข้ากับคอมพิวเตอร์ของคุณมากที่สุดนะฮะ โอเค ก็เดี๋ยวจะมาดูว่าเลยทำยังไงกันนะฮะ โอเคนะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์นี้ไว้ <coughs> ใต้ล่างคลิปนะครับ โอเคนะครับผม อันนี้ อ่า plugin นี้อัปเดตวันที่ เอ่อ สิบเจ็ด เดือนห้า ปี สองพัน นู่นแล้วนะฮะ อันนี้ผมยังไม่รู้นะฮะว่าจะใช้ได้กันอยู่ไหม หรือว่าจะอัปเดตไปแล้วมันจะแหลก แต่ผมลองมาหลายรอบแล้วก็ไม่เป็นไรนะฮะ โอเค เราก็ไปดาวน์โหลดมาเลยนะฮะผมตัวนี้นะฮะ <coughs> จิ้มไปตรงนี้ แล้วก็อันแรกนะครับผม ที่เป็นไฟล์ zip นะครับผม โอเค ปึ๊บ เข้ามาเนี่ยจะได้เป็นโฟลเดอร์อย่างนี้มานะฮะ โอเค จะได้เป็นโฟลเดอร์นี้มานะครับ โอเคนะฮะ จะดูชัดนะครับผม ได้เป็นโฟลเดอร์นี้มานะฮะ อ่ะ ผมจะแบ่งเป็นแบบนี้แล้วกัน อ่ะ โฟลเดอร์มันดับเบิลคลิกเข้าไปนะฮะ ไม่ต้องแตกไฟล์นะผม ย้ำนะฮะ ไม่ต้องแตกไฟล์นะผม และให้เราคลิกขวานะผม คลิกขวาที่ไอคอนนะฮะ คลิกขวามา เอ่อ เนี่ยนะฮะ Open File เนี่ยผม คลิกซ้ายนะฮะ แล้วก็ไฟล์ อ่า คำว่า OBS Studio นะฮะ <coughs> จะชัดนะฮะ ดูตามเมาส์นะฮะ จะเป็นอย่างนี้ โอเค ให้เราก๊อปสองโฟลเดอร์นะฮะ Data นะครับผม แล้วก็ OBS plugin นะฮะ ให้ลากเข้ามาทั้งคู่นะครับผม เอามาวางตรงนี้นะฮะ ติ๊กแทนที่นะครับผม โอเค เท่านี้เป็นอันว่าเสร็จนะฮะ ปิด ปิดนะครับผม แล้วก็ผมคลิกเปิดใหม่อีกรอบนึง OBS นะฮะผม จะมีอย่างนี้ขึ้นมานะฮะ จะมีอย่างนี้ขึ้นมา เดี๋ยวผมจะขยายให้มันดูกว้างๆแล้วกัน โอเค จะมีอย่างนี้ขึ้นมานะฮะ เห็นไหมฮะ จะมีแบบนี้ขึ้นมานะครับผม จะมีอย่างนี้นะครับผมให้ลากไปใส่ด้านซ้ายมือตรงไหนก็ได้นะฮะที่คุณถนัดนะฮะโอเค แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมแนะนำนะครับผมให้ ให้มาที่วิวนะครับผมให้มาที่วิวนะฮะหรือตรงนี้ก็ได้นะครับผมให้โชว์อันนี้นะฮะ โอเค ดันขึ้นไปนะฮะ ถ้าไม่ได้เนี่ยให้มาที่วิวนะฮะ แล้วก็อันนี้ ช่างแม่งเหอะถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะ <coughs> โอเค อ่าส่วนเซตของผมเนี่ยจะทำเป็นแบบนี้ ให้เส้นเสียงเนี่ยคือ คลิกขวานะครับคลิกขวานะฮะโล่งๆแล้วก็ตรงนี้นะฮะให้มันแบบนี้ ตาม step ของผมนะตาม step ของผมนะคนอื่นผมไม่รู้นะ ดูนะผมแล้วอย่ามาถามส้นตีนนะฮะเข้ามาเข้ามาใน Discord นะฮะผม ก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ Discord แล้วก็เข้ามาแล้วให้มาที่ห้องพูดคุยนะฮะ หนึ่งนาทีถึงจะเข้ามาได้ อ่าถ้ากูอยู่ชื่อป๋าต๋องถ้าอยู่ให้ทักถามชื่อ ให้พูดหรือให้อะไรก็ได้ไม่ใช่ว่าเข้ามา แล้วไม่พูดจะอะไรเลย ถ้ากูเห็นแล้ว พักหนึ่งกูจะเตะออกโอเคนะ รู้เรื่องนะกูไม่ต้องพูดเพราะนะ โอเคนะสไตล์กูนะ จะดูก็ดูไม่ดูช่างแม่ง เออ นะ name name มึงก็คงจะเรียนหนังสือแล้วน่ะ name คือชื่อไอสัตว์ อ่ะ เพจ <coughs> โอเค อ่ะ คือเพจเอาจากไหนก็คือเพจของมึงอ่ะเออไม่ต้องมาถามเยอะ เนี่ยเข้าไปตรงที่ stream เพจของมึงอ่ะ แล้วมึงก็กดไปอย่างเงี้ย เออรอแป๊บนึงนะ คีย์อยู่ข้างล่างนะนี่ ยู อาร์ แอล ก๊อปมา เออแล้วมาวาง แค่นี้ ส่วนตรงนี้ ถ้ามึงคิดว่า ซี พี ยู มึงแรงนะให้เลือกเป็นตัวนี้ถ้าการ์ดจอมึงแรงให้เลือกเป็นตัวนี้ ถ้าการ์ดจอมึงไม่แรงให้เลือกเป็นตัวนี้โอเคไหม แล้วไม่ต้องมา พี่ครับ ผมควรจะตั้งค่าไหนดีคือเพจเพจเนี่ยมันจะมีกำหนดอยู่แล้วอะถ้ามึงผ่านกฎของ Facebook แล้วเนี่ยมึงจะได้ที่ Full เอช ดี แต่ถ้าเกิดว่ามึงยังไม่ผ่านกฎเนี่ยมึงได้แค่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี ควรจะตั้งอยู่ที่ หกพัน ถ้าผ่านแล้วก็ตั้งไปเลย เก้าพัน เรื่องของมึงเน็ตบ้านมึงมีเท่าไหร่ก็ใส่ไปเลย นะ ไม่ใช่ว่าอ่าดาวน์โหลดได้เท่านี้ควรจะใส่เยอะ stream ออกเฮ้ย ฟังกูด้วยนะ stream ออกนะ ไม่จะตั้งค่าภาพเข้านะ อัตราการอัพอัพโหลดดาวน์โหลดส่วนดาวน์โหลดอัพโหลดคือส่วนอัพโหลด นะอันนี้คือเพจนะ อย่ามาดราม่านะว่ากูพูดไม่เพราะนะกูกูมาสอนแล้วนะกูไม่ได้ขอมาคิดเงินมึงนะกูเอาความรู้ของกูมาสอนนะ เออ อย่ามาดราม่านะว่าช่องนี้พูดไม่เพราะเลยอะไรเงี้ย มึงอยากดูมึงก็ดูมึงไม่อยากดูมึงก็เปลี่ยนดิกูขอร้องมึงปะล่ะเออ อ่ะกูใส่ เก้าพันห้าร้อย เรื่องของกู เสียงเนี่ย เสียงเนี่ยคือเลือกเลือกส่วนของกูเลือกสองห้าหกโอเค ส่วนตรงนี้คือคีย์คีย์คือส่วนตรงนี้ คีย์มันจะเปลี่ยนทุกวันใน stream Facebook โอเค เข้าใจตรงกันนะ กูยังไม่ใส่โอเค กูเพิ่มไปแล้ว เพิ่มอีกอันหนึ่งได้ไหม Facebook Gaming YouTube Gaming มึงก็เพิ่มได้มึงอยากจะ stream กี่ช่องทางเอาที่คอมมึงไหวเลยแล้วกันนะ กูไม่ต้องมา สาธยายมากมาย โอเค เนี่ยมึงก็ก๊อปไปดิเออ ยู อาร์ แอล เนี่ย เอาไปใส่สิ มึงอยากออกเท่าไหร่มึงก็เรื่องของมึง เออไม่ต้องมาถาม เซาซีอ่ะ <coughs> อันนี้ก็ส่วนของกูนะไม่ใช่ มึงทำตามกูแล้วมึงจะได้เป๊ะๆอันนี้ก็เรื่องของใครของมันนะเน็ตใครเน็ตมันคอมใครคอมมันกูไม่ได้ตัดทะลุ โอเค แล้วมึงก็สามารถ stream ได้หลายช่องทาง ส่วน เอ่อ เขาเรียกว่าไงอะ มึงจะ stream เกมอะไรก็เรื่องของมึง โอเค ซอสก็เรื่องของมึงมึงจะเพิ่มอะไรก็เรื่องของมึง เตรียม stream สด ทำไมกูถึง พิมพ์อย่างนี้เรื่องของกูอีกแก ไม่ต้องเสือก โอเคไหม มันก็เรื่องของกูอีกแก เออ กูสอนให้มึงมึงก็ดูไปดิถ้ามึงไม่อยากดูมึงก็เรื่องของมึง กูไม่ได้ว่านี่ ก็แค่นี้อ่ะ stream อย่างนี้ ประมาณนี้ เสียงไหนไม่เอา คลิกขวา ออกไปเลย ส่วนไมค์ อันนี้มันมีเสียงลม อ่ะผมเงียบ อ่ะ เห็นไหม มันจะมีอยู่ขึ้นครึ่งหนึ่ง ที่ของกูคือคลิกขวาตรงฟันเฟือง แล้วมาฟิลเตอร์ มาบวก noise โอเค บวก noise อีกอันหนึ่ง คนอื่นจะไปหาอะไรก็เรื่องของแม่ง อ่ะ เห็นไหม กูไม่พูดมันก็หาย ถ้ากูพูดมันก็ขึ้น โอเค อันนี้เสร็จแล้วนะ กูสอนมึงใส่หลายช่องทางเสร็จแล้วนะ ไม่ต้องมาดราม่าถามนะ ใครจะติดตามเพจกูก็เรื่องของมึง ใครจะติดตาม Facebook ก็เรื่องของกู นะ โอเค เนี่ย ก็มีอยู่เนี่ย แค่เนี้ย เนี่ย เนี่ย เพจกูเนี่ย มึงจะไปติดตามก็เรื่องของมึง ไม่ติดตามก็เรื่องของมึง กูไม่ได้ขอ โอเค กูมาอธิบายมึงแล้ว ส่วนใครจะแต่ง แต่งเพิ่ม อ่ะ กูลิงก์กับ Facebook อยู่ กูเข้า Facebook อ่ะ โอเค ตั้งค่าเพจ คือชื่อเพจของมึงเนี่ย ชื่อเพจนี้เปล่า กดตกลง จะให้อะไรแสดง มึงก็กดตกลงไป เออ เปิด เปิดใช้งานไป กดเรียบร้อยไป ซิงค์ จบ แค่นี้ อ่า ซิงค์ มึงอยากจะให้อะไรแสดงขึ้นหน้าไลฟ์สดมึง เออ มันก็มี ถ้ามันไม่มีมึงก็อ่านว่ามันคืออะไรที่กูที่กูกดอยู่เนี่ย โอเค Streamlabs อ่ะ ไปตรงนี้มันรวมทุกอย่างเลย Alert Box อ่ะมึงอยากเอา Alert Box โชว์ อ่ะ มันก็ก๊อปมา ขี้เกียจพิมพ์ มึงเข้าไปที่ browser source อ่ะ browser อ่ะ มึงก็พิมพ์ alert box วาง ส่วนตรงนี้ ยู อาร์ แอล มึงก็ลบออกซะอันแรกที่มันขึ้นมา อ่ะ มึงก็ก๊อปนี่ไป อ่ะ ก๊อป อ่ะ กูวาง เสร็จปั๊บ กรอบแดงๆงี้ มันไม่สะใจ มันไม่ใหญ่ มันเล็ก คนอื่นมองไม่เห็น อะไรอย่างนี้ มึงก็กดนี่ เนี่ย กูสกรีนจบ ล็อกไส้สัตว์ เออ แค่นี้จบแล้ว เห็นไหม เนี่ย มึงอยากจะให้เลยขึ้นอ่ะ อ่ะ แชท อ่ะ โอ้ยส้นตีน ใครทักมาตอนนี้เนี่ยเหี้ยเอ้ยคิดว่ากูว่างเหรอไอสัตว์ อ่ะ นี่อะไร chat box อ่ะมึงอยากจะเพิ่ม chat box ไปมึงก็เพิ่มไปดิ เนี่ย อ่ะเพิ่ม chat box ยู แอล กูบอกมึงแล้วว่าลบก็ลบไปสิก๊อป ก๊อปเออ แค่นี้ แล้วก็วาง มึงจะเอาไว้มุมขวามุมบนมุมซ้ายมุมอะไรก็เรื่องของมึง แต่กูจะไว้แค่นี้ อ่ะ เนี่ยอย่าไปยุ่งกับล็อกแม่งซะเลยเออ อ่ะมึงอยากได้ได้อะไรอีกอ่ะ อยากได้ อ่ะยอด คนกด follow กดส่งดาวอะไรเงี้ยมึงอยากจะเอาขึ้นด้วยมึงก็เอาอันนี้มา ไอ้ที่นี่ก็ขึ้นแจ้งเตือนจังเลยไอ้สัตว์ โอ้ย เนี่ย กูขี้เกียจพิมพ์ไง เออ กูพิมพ์ไม่เก่งโอเคปะ เนี่ย มึงก็ก๊อปดิเออ วางจบ อ่ะขึ้นแล้ว ประมาณนี้ อ่ะอยากได้แค่นี้มันก็ล็อกจบ เออ อยากได้อีกอ่ะ ก็เรื่องของมึงมึงจะแต่งอะไรเพิ่มเติมก็เรื่องของมึง โอเค อันนี้ก็คือ donate tip me โอเคมึงก็เข้าไปดิเออล็อกอินเสร็จปั๊บ เนี่ยมึงก็ คือแค่แค่มาเนี่ย โอ้ยกระทักยังไหนเฮีย อ่ะ เวอะไรล่ะไอ้สัส อ่าทิปมี อ่ะ เอามาวาง กดโอเค กดอ่าทิปมีทิปมีแนะนำให้อ่า แบบนี้ทำตามแบบนี้ แล้วก็เลื่อนลงมาหน่อยหนึ่งประมาณนี้ แล้วก็ล็อกเดี๋ยวมึงดูนะ กูทดสอบ เนี่ย
ทดสอบระบบอเลิร์ต
เห็นปะขึ้นหน้าจอเลย สดสด โอเคมีอะไรจะถามก็ เข้าไปใน Discord ที่กูบอกมึงแล้วให้เข้าไปหนึ่งนาทีสามารถพูดคุยกับกูได้ รอหนึ่งนาทีถ้ารอไม่ได้ก็ไม่ต้องเข้า โอเค เสร็จแล้วตัวกูจะเป็นชื่อแบบนี้ อ่ะ ชื่อเนี้ย รูปแบบนี้สีเขียว คือถ้ากูอยู่ห้องไหน อยากจะปรึกษามึงเรียกชื่อกูเลย เพราะว่ากูวันๆกูไม่ได้มานั่งรอพวกมึง กูต้องเล่นเกม กูต้องดูหนัง ต้องทำอะไรอีกหลายอย่าง เข้าใจปะ ถ้าเกิดกูไม่ตอบ กูขึ้นสถานะว่าอะไรไว้ ห้ามกวน ห้ามอะไรเงี้ย เออ ห้ามรบกวน ไม่อยู่อะไรเงี้ย มึงก็อ่านด้วย เออ แต่ถ้ากูขึ้นมาห้องพูดคุยเนี่ย สาธารณะอะไรก็แล้วแต่มึงสามารถทักกูได้เลย โอเค อย่ามากวนส้นตีนแล้วกัน กูขอร้อง เอากวนส้นตีนมา เจอกวนส้นตีนกลับ ไม่โกง ก็แค่เนี้ย ดูไว้พิจารณา ใส่สมองด้วย แม่งเอ้ย ทำแค่นี้เสร็จแล้วเนี่ย อ่าเนี่ย เปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนชื่อยังไง ก็คือตรงนี้ อ่ะ เตรียมไลฟ์สด เตรียมทำเหี้ยอะไรนะ กูจะไลฟ์สดอยู่แล้ว ไอ้สัตว์ ยังเตรียมอีกเหรอ เตรียมคืออันล่าง เออ เนี่ย เนี่ย อ่า พี่ครับ ถ้าเกิดว่ามันอยู่ตรงนี้อยู่แล้ว ผมจะเอาไปตรงนี้ยังไง ไม่ต้องเสือกอ่ะ คือมึงแค่กดตรงนี้ปั๊บ มึงอยากได้อะไรล่ะ อยากได้แชท มึงก็เอาแชทมาเลย เนี่ย มึงก็เลือกเนี่ย ข้างบนข้างล่างเนี่ย นิวคืออันใหม่ อ๋อ นี่คืออันเก่า มึงมีอยู่แล้ว มึงก็กดไปดิ แค่นี้ แล้วมึงก็ลากมา มึงอยากได้ไว้ตรงไหนก็เรื่องของมึงเลย เออ โอเคนะ จบนะ ส่วนตรงนี้ไม่มีผลเหี้ยอะไรแล้ว ตรงนี้มึงก็เลือกคัสตอมแล้วมึงไม่ต้องใส่ส้นตีนอะไรแล้ว โอเคนะ อันนี้มีผลไหม ไม่มีผล เพราะว่า plugin นี้ อ่ะ มึงดูนะ นี่นะ กูไม่ซิงค์นะ เสียง เสียงนี่เกี่ยวข้องไหม เกี่ยวข้อง เกี่ยวข้องตอนออก คือมึงเลือกไปแล้ว เป็นรูปไมค์ใช่ไหม อ่ะ อันนี้เป็นไมค์ที่กูใช้อยู่ ส่วนขนาดหน้าจอ สมมติมึงมีใหญ่ มึงก็กดใหญ่ไปเลย มึงมีเล็ก มึงก็ใส่เล็ก โอเคนะ หกสิบเฟรม มึงอยากให้ นี่ อ่ะ กูตั้งสุด อ่ะ จบ พอใจไหม พี่ครับ เอ่อ stream ผม delay มากครับ พี่จะแก้ไขยังไง มึงก็ตั้งเนี่ย สูงสูง สูงคือ ปล่อยออกเลย คือปล่อยแล้วออกเลย ถ้าตั้งต่ำๆ ยิ่งต่ำ ภาพยิ่งชัด ยิ่ง delay เยอะ ยิ่งกระตุกเยอะ นี่คืออะไร คือตอนแรกมันมาเป็นศูนย์ ถ้ามึงไม่อยากให้คนดัก stream ใส่สอง กูแนะนำให้ใส่สอง กด apply แล้วก็จะมาแก้ไขตรงนี้ <coughs> นี่ อ่ะ มึงอยากมาให้ delay เยอะใช่ไหม มึงก็มาเลือก เนี่ย จากยี่สิบเนี่ย มึงให้เป็น อ่า โอ้ย กูรู้แล้วว่ามึงขึ้น stream กันน่ะ เนี่ย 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 <coughs> เปลี่ยนซะ มาเปลี่ยนเป็นศูนย์ศูนย์ศูนย์ซะ แล้วก็เนี้ย คือมันไม่ติ๊กมา กูใส่เพื่อมัน อ่า ให้มันดีขึ้นน่ะ โอเค ไม่ต้องมาถามเยอะนะ โอเค ดูเสร็จแล้วกด subscribe ด้วย ไอ้เหี้ย อย่าให้เยอะ มาสอนฟรีๆแล้ว ให้ดูแล้วมึงยังจะ โอ้ แล้วบางคนถามเนี่ย อย่าง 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 อย่างเงี้ย <coughs> อย่างเงี้ยมันใช่เรื่องไหม <coughs> เมื่อเช้ากูลงมา มีคนถาม เอ่อ คลิปไหนวะ นี่ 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 รับทำไหมครับ กูก็ตอบไปแล้วว่าให้เข้ามาคุยใน Discord เออ ทิ้งลิงก์ไว้ให้ เอ่อ ติดต่อที่พี่ได้ที่ อ่านอย่างเงี้ย ตั้งแต่กี่โมง สิบเก้า ชั่วโมงที่ผ่านมาแล้วเมื่อเช้าเนี่ย กูนั่งรอ มีใครเข้ามาปะ กูถามหน่อยดิ ถามน้ำพี่อะไรอย่างเงี้ย ถามเลยไม่เข้ามา ไอสัตว์ เนี่ย มึงดูด้วยดิ ปรึกษา อ่ะ ปรึกษาเนี่ย เนี่ย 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 โปรไฟล์ คือคือคือกูก็ภาษาเขียนไว้แล้วว่ายังไงยังไงรายละเอียดของกูเนี่ย แต่ทำไมทำไม มึงแม่งไม่อ่านกันวะ กูไม่เข้าใจอ่ะ มันต้องมีข้ออะไรยังไงอ่ะ คือเข้าไปทำให้ก็ได้ แต่ถ้าเข้าไปทำให้มึงก็เสียให้กูร้อยห้าสิบจะได้หรือไม่ได้มึงก็ต้องเสียให้กูครึ่งนึงก่อน <coughs> จะจ่ายทาง True Wallet หรือจะจ่ายทางเหี้ยอะไรก็แล้วแต่มึงที่มึงสะดวกเลยกูมีหมดแหละ <coughs> โอเคนะ ถ้าจะเข้ามาถามเข้ามาปรึกษาอะไรเข้ามาได้ โอเค ฝากไว้ให้คิดแค่นี้แหละพวกมึงอ่ะ กูใช้โปรแกรมอะไรอัดมึงก็เห็นโปรแกรมไหมเนี่ย เห็นไหม ฮะ โอเคนะ